โอเค สวัสดีครับ มาทำหวยลาวนะครับ ไม่ได้เจอกันนานเลย <laughs> ช่วงนี้ยุ่งๆนะครับ ขอโทษด้วยนะ หวยลาวนะครับ หวยลาวพัฒนา วันนี้วันที่ 15 เนาะ 15/03/64 ละกัน โอเค ย่อไปนะครับ เด่นของพิมพ์เนี่ยได้ เด่นบนนะครับ เด่นบนนะ เด่นบนล่างเลยแหละ มันมาทั้งบนล่างเลยแหละ ถ้าเกิดรูด 19 ประตูบนล่างเนี่ยพิมพ์ว่าก็โอเคนะ มันมาทั้งบนทั้งล่างเลยนะ 3 4 5 นะครับ เด่นบน บนล่างนะครับ ถ้ารูด 19 ประตูได้อะดี มันเด้งเลยแหละนะครับ เน้นที่ 3 และ 5 นะครับ เจาะนะครับ จะมีเจาะ เจาะ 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 เจาะนะครับ จะได้ 32 33 34 35 นะครับ 33 นี้กันให้แล้วนะ เพราะว่ามีเบิ้ลนะ แล้วก็ 44 เนี่ยไม่ค่อยเน้น เอาเน้นพัน เอาตัวเน้นไปก่อนเนาะ 52 55 54 56 56 เหรอ 56 ได้อยู่นะครับ 35 ไม่เอา ผิด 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 35 เป็น 36 แทนนะครับ นี่นะ อันนี้กันนะครับ เดี๋ยวจะเป็นตัวกัน ตัวกันจะเป็น 4 พิมพ์ว่า 4 มันโอกาสมันจะมาค่อนข้างน้อย เพราะว่าคนตามเยอะสุดดีนะครับ 4 2 4 3 4 3 ไม่เอา 4 4 4 6 ประมาณนี้นะครับ เป็นกันนะ บนล่างนะครับ อันนี้เน้นนะ เน้น ครั้งนี้เราพิมพ์วางไปก็ได้ 8 ไม่ใช่หรอ ได้ 8 กันนะ 8 บนล่างเลยนะ พิมพ์จะบอกให้ หรือเปล่า ขอโทษครับ กลับเนาะเน้นเป็นบนล่างกลับเนาะ อ่ะทำไมมันเลยล่ะ โอเคแค่นี้แหละ2ตัวก็วินเอาเนาะ วินของเขาเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้วินของเขาเนี่ย วินมันจะมี2 3 4 5 6นี่วินนะครับแล้วตัวที่เน้นเนี่ยคือเน้นตัวที่ <coughs> เน้นตัววงเล็บ ใช่ไหมที่พี่คนที่ฟังคนที่เคยฟังมาก่อนเนี่ย จะรู้ว่าตัวเน้นพี่มันจะอยู่ตรงกลางถ้ารู้ว่าวินมันอยู่ตรงไหนอะใช่ไหม นะครับตัวนี้เป็นตัวกันนะจริงๆเด่นของสูตรเนี้ยมันก็คือ4นั่นแหละในสูตรของพีมาแต่ว่า เหมือนกับว่าสูตรเนี้ยมันมีคนตามเยอะแล้วเลขมันเด้งไปมันก็เลยกลายเป็นบวก5กับบวก7แทนนะครับอันนี้เน้นนะ มาตัวหนึ่งทั้งบนและล่างเลยเนี่ย3 4 5มาบนแต่เน้นที่3กับ4นะครับเอ้ย3กับ5นะครับมาตัวหนึ่งนะทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับมาทุกรอบ10รอบติดแล้ว15รอบติดแล้วด้วยเดี๋ยวจะบอก โอเค ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ บ๊ายบาย